ครับเพื่อนๆเฮาไปย่างตลาดเฮาก็ได้เห็ดปวกเนาะ เฮาสิกลับเที่ยงครึ่งครับไปฮอดบ้านประมาณบ่ายโมงครับเพื่อนครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันครับผมเฮาได้ปะเตะแล้วก็ เห็ดปวกแล้วก็จิรอเนาะเป็นฝากมาให้ นะครับแล้วก็จะเดินทางกลับแหละครับผม บรรยากาศเนาะมา 2-3 เทื่อแล้ว นี่ครับเพื่อนๆครับที่เขาขามไปเอาวังกี้นี่ครับผมไปขามไปล่าวมาเนี่ยเนาะ นี่ครับจีรอครับเพื่อนๆครับ1ถุงครับเพื่อนๆ2ถุงครับจิโปมเนาะ จิโปมจิรอ ทั้งเบิร์ดกะ1 2 3 4 5ถุงครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเพื่อนเห็นบ่ คุดแบบบ้านๆครับคุดมาแบบบ้านๆเลยเขาสิแกงใส่ จริงๆจิรอนี่ครับ ขัวกินกับข้าวกับแซ่บหรือว่าเฮ็ดปนเนาะครับเนาะเฮ็ดเป็นปนกับแซ่บแล้วแต่มื้อนี้เฮาสิแกงใส่ หน่อไม้ครับเห็นบ่นี่ เฮาสิแกงจิรอใส่หน่อไม้ใส่ฟักทองหรือใส่บักอื้อเนาะ แล้วกันนี่แหละครับเพื่อนๆครับ ผักขะแยงครับบางคนก็มักครับบางคนเพิ่นก็ บ่มักใส่เห็ดหูหนูใส่ หมักบวบเนาะเพื่อนเนาะแล้วก็นี่ครับใส่เห็ดปวกนํครับกำลังล่างครับเพื่อนๆครับ นี่เห็นบ่นี่ เห็ดปวกครับกำลังล่างครับแต่มันหักบานเนาะมันก็เลยแตก นี่นะครับแกงหน่อไม้ครับตอนเที่ยงครับตอนบ่ายตอนเที่ยงเนาะ นะครับ เมนูตอนบ่ายนะครับแกงหน่อไม้แล้วก็ ใส่จิรอครับ เห็นบ่ จิรอหา6ถุงนี่เพื่อนๆสุดยอดครับ ครับเพื่อนๆครับหลังจากหมอมันเริ่มเดือดนิดนึงเขาก็จะใส่ข้าวเบื่อเนาะบัดนี้เนาะ ตักข้าวเบื่อใส่นะครับเพื่อนๆครับ ใส่จิรอว่าสิใส่บ่ใส่ครับจิรอเขาสิขัวกินต่างหากเนาะ แกงแต่หน่อไม้นี่แหละครับหมอนึง แล้วก็ ใส่ผักใส่หยังใส่เห็ดปวกเห็ดปวกที่ใส่เบิดติ แล้วก็กินจักหน่อย นะครับ เดี๋ยวหมอเดือดแกงแล้วจะว่ากันครับแต่จะเอาสิเอาผักผมลงเนาะ ผักขะแยงแล้วก็ นี่แหละครับ หมักบวบกับเห็ดหูหนูนี่แหละเพื่อน นี่ครับเพื่อนๆเฮาก็สิใส่เห็ดใส่หยังแหละเฮาก็สิกินแหละครับหิวแล้วใส่ผักก่อน แล้วเลยเด้อ สิไปใส่ หมอใส่เห็ดลงแกงหน่อไม้นี่แหละ โทษไปจูนไม้เด้อหูนั่นเด้อ นี่ครับ เห็ดปวกแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
เอาเฮ็ดคลิป
อ๋อไปกินจังหน่อยดีกว่า ใส่เบิดเลยเนาะครับเนาะ เรียกกับสดคือเก่าแต่ว่าเนาะ เดี๋ยวมันสุกจากจังว่ากันไหมเนาะเพื่อน แล้วสิคั่วจิรอนะครับนี่ แกงเห็ด
บ่นอนอยู่แถวไหน เขากระนึงทาใจบ่อิ่ม
นะครับ ข้าวเหนียวครับเพื่อนๆเนี่ยแกงเห็ด จิรอกับข้าวเที่ยงครับบรรยากาศกินข้าวน้ำกันเด้อครับผม กินข้าวเที่ยงข้าวบ่าย ขามมาแต่เล่าเมื่อกี้นี่ครับเพื่อนๆครับกินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บๆแซ่บอาหารบ้านเฮา